โอเค ลุงลุงลุงเล่นไม่ลุง
อ่า
อ้าว
ถ้าไม่ กดผมเล่นนะครับ ถ้าไม่กดผมก็ไม่เล่นนะครับ
อ๋อกดก็เล่นโอเคโอเคกด
ครับพี่น้องประชาชนรอติดตามคลิปใน TikTok นะครับ
ลุงเล่นไม่หนิ เล่นได้ไหม
อยู่ฟังฟัง
เจอ มาเล่น
ลุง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 เมื่อไหร่ลุงจะออกไง
อ๋อผมผมไม่ออกครับเรื่องของผมมีปัญหาอะไรคุณมีปัญหาอะไรเรื่องของผมเรื่องของผม
ลุงลุงลุงไม่ขึ้นเล่นเกียร์
ลุงติดโควิดเป็นไงบ้างลุง
อะไรผมติดโควิดแล้วทำไมผมฆ่าคุณตายไงฮะ
เออลุงแดกภาษีอะอิ่มไหมลุงแดกภาษีอะอิ่มไหมลุง
เห็นเห็นมากเลยผมกิน อาหารจานละสองหมื่นนะครับ พ่อผมไม่อยู่แล้วพ่อผมตายแล้วครับเข้ามาจนครับ
ตาย ตายอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ลุงนาน
สู้อย่างมีสไตล์
ก็ ก็ บ้านลุงเด้อบ้านลุงบ้านลุง
ลุงลุงเล่นทวิตด้วยเหรอลุง
อะไรอะไรอะไร
ลุงเล่นทวิตด้วยเหรอเอาไปดูอะไรลุง
ไม่ตอบไม่ไปอะไร
ลุงลุงนี่
ผม ผมจะทำแล้วก็มันของประเทศชาติแล้วก็
ลุงดูทวิตบ่อยครับลุง ไอ้ลุงลุงมึงพูดดังๆดิ
ถ้ามึงพูดมึงกดเสียงบอกเอง
ป้ากับลุงไหม
มึงจะพูดอะไร ภาษาอะไร ภาษาอะไร กดเสียงบอกเอง พูดดังกูอยู่แล้วครับเออครับ
ลุงลุง
อะไรมีปัญหาอะไรก็ไม่หาก็เรียกกูต่อมา เรียกกูได้ต่อมา พอเป็นเหมือนกันนะ
ลุงลุงเมื่อไหร่จะตัดผมไหมอ่ะลุง
เรื่องของกู
ลุงลุงมีผมกี่เส้นลุง
นายจะผมกูไง
เออลุงเริ่มน้ำ เวลาที่เราว่าลุงเอามาเล่นเลย
เรือดำน้ำนะครับมันสร้างไม่เสร็จนะมันใช้งบประมาณสิบปีนะครับ
เออ น้อยน้อยน้อยลุงก็เอามาติดล้อได้เนี่ยติดล้อเนี่ย
ราคา หนึ่ง ร้อยเก้าสิบล้านนะครับพี่น้องว่าเห็นครับ
โอ้ลุงลุงเอาเรือดำน้ำมาติดล้อก็ได้ลุง
อะไรอะไรผมเอาเรือดำน้ำไม่บินมีปัญหาอะไร
ด่วน
ฟ้ามัน
เอามาขับบนทางด่วนก็ได้ลุงติดล้ออ่ะ ไม่งั้นมันจะก้าวลุงมันจะขับไม่ได้นะ
อะไรผม มีเรือดำน้ำ ไว้
ขับไม่ได้
สำหรับบินนะครับพี่น้องไว้กันครับ
ลุงลุงลุงซื้อเรือดำน้ำมาทำไมเนี่ย ลุงซื้อซื้อเรือดำน้ำมาทำไม
จะซื้อทำไมเรื่องของผมจะมายุ่งทำไม
เออลุงลุงซื้อมาแบบเอามาลงเอาลงอ่างอะลุง
อะไรอะไรอะไรลงอ่างอะไร
ขายเรือดำน้ำลงอ่างดีกว่าลุง
อย่าโดนจับมากนะ ลงอ่างอะไร
เสียมีเยอะแยะได้
ผมซื้อกะหรี่วันเป็นสิบยี่สิบคนผมยังไม่พูดครับ เรื่องเป็นน้อมรู้จักเหยียดครับ
ลุงต้องระวัง นะ
เมื่อไหร่ลุงจะออกอ่ะผมผมรอรอ จัดงานให้ลุงอยู่นี่
ที่อยู่ลุงลุงเอาบุฟเฟ่เลย
ประเทศชาติไม่โลภผมไม่ออกนะครับ
ประเทศชาติโอ้ประเทศชาติล่มมึงมึงน่าจะไม่รอดอ่ะลุง
เราน่าจะประเทศก่อนนะ
ระวังมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร
ก่อนก่อนมึงออกว่าลุงลุงน่าตายลุง
ผมจะตายว่ามีปัญหาอะไรผมแจ้งกับผม
ลุงเคย ลุงเคยเคยพูดโพเดียมอยู่ดีวูบไหมลุง
อะไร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 มึงอยากอู้กลางอากาศไหม
เรื่องมันสั่นเหรอ
อยากน็อกแบบไม่มีตัว
ลุงลุงมีแฟนนะ ลุงลุงไม่ลูกกี่คนลุง ลุงไม่ลูกกี่คนนี่ เอาลุงไม่ตอบกูแล้ว
อะไร